โอเคค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับห้องอะอะไร
เนอร์เซอรี่
เนสซอรี่ห้องเตรียมอนุบาลนะครับเมื่อกี้แล้วก็
เตรียมอนุบาล ค่ะ จะมีอุปกรณ์ประจำตัวเด็กค่ะ
มันยาวไปแล้วตัดเดี๋ยว มันไม่ได้ใจความอ่าอันนี้ก็
เป็นอุปกรณ์ประจำตัวน้องค่ะ
อันนี้โต๊ะ อะอันนี้เด็กน้อยต้องซื้อต้องหาไหมหรือว่า
ไม่ต้องค่ะรวมหมดไปแล้วค่ะ
เตรียมมาเรียบร้อย นี่ก็เป็นรูปสมมติ
อยู่ใน
อันนี้รูปมะพร้าวอันนี้ก็รูปมะพร้าว
ค่ะอันนี้ก็จะคู่กัน
เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็พาเช็ด
สัญลักษณ์เขาจะติดไว้ข้างบน
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็เป็นผ้าขนหนูเล็กน้อยเช็ดน้ำมูก
ค่ะ
เช็ดหน้าเช็ดตาครับ
น้ำตา โอเคครับ ก็ถึงเวลาได้นั่งทำกิจกรรมก็มานั่ง
ค่ะ
แม่ทาก็เก็บ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อถึงเวลานอนก็นอนเอา
ค่ะ
อ๋อก็แต่เราก็มีตารางว่าแต่ละวันทำอะไรตารางนี่คล้ายๆกันนะหรือเหมือนตารางสอนของของเด็กอื่นๆ
ค่ะ
เด็กโตประมาณนั้น
ทั่วไป คล้ายๆกันไหม
ค่ะเหมือนเหมือน
คล้ายๆกัน
วันนี้สมมติมีพละอ่าออกกำลังกายนี่หน่อยๆวันนี้ร้อง
อนุบาล มีค่ะก็มี
กิจ
เพลง
ค่ะ
กรรมกลางแจ้ง
วันนี้ลำ
ค่ะ
กิจ
อ่า
ค่ะ
กรรมกลางแจ้ง
กลางแจ้ง
ค่ะเหมือนพี่
เต้น
อ๋อ
หมดค่ะเหมือนพี่หมด
ที่แต่ก็แต่สมมติไป
ถ้าคนไหนพร้อมก็ไป
สมมติไปออกกำลังกายอ่ามันมีที่สนามด้วยหน่อยเราคงสลับสลับว่าอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีชั่วโมงบอก
อ่าเอ่อตารางสอนสลับกันเนาะอ่าโอเคครับเยี่ยมเลยมีตรงไหนอีกครับชุมชนกัน
ตาราง ค่ะ
อ่ะไปเชิญห้องสื่อ
หนังสือ
เดี๋ยวเดินเดินดูอ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นที่ไว้
มีล็อกเกอร์ไว้ค่ะ
ที่วางเล็กน้อยล็อกเกอร์
ไว้กระเป๋า
ใช่ไว้กระเป๋าอาจารย์
กระเป๋า
ค่ะ
อ๋อกระเป๋าวางเครื่องใส่สูทเล็กน้อยเนยจำได้เนาะ
มีเครื่องใช้ส่วนตัว ค่ะ
แล้วก็เอ่อเด็กน้อยก็ชอบชอบที่สันสวยงาม
อันนี้ก็จะคู่กันค่ะอาจารย์ที่เขาจะดูสัญลักษณ์เอาค่ะ เด็กๆเขาจะจำจากสัญลักษณ์รูปภาพว่ามันจะต้องคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ารูปภาพมะพร้าวมะพร้าวเนาะ
เด็กเล็กๆกำลังจำสัญลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
ครับได้ถูกต้องครับนี่ก็ให้เด็กน้อยรู้จักอ่าสิ่งอ่าสิ่งรอบตัวเองเพราะเด็กน้อยเกิดมาก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
รู้จักรอบตัวเองว่าพ่อแม่ถ้วยชามอะไรประมาณแก้วอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็
จะเป็นสี่สาระ
อ่าศีสลักษณ์คือ
สี่สาระของเด็กปฐมวัย
เขาเขาให้เรียนอะไร อันนี้ไม่รู้
ก็สาระที่หนึ่งก็ตัวเราเกี่ยวกับร่างกาย
ตัวเราอ๋ออันนี้เขาในในโครงสร้างเขาบอกมาเลยใช่ไหม
มีค่ะค่ะ
อ๋อ
ให้เด็กรู้จักตาหูจมูกอะไรแบบเนี้ยค่ะค่ะ
อ๋อนี่เนาะ โครงสร้างสร้างที่สองคือ
My body บุคคลและสถานที่แวดล้อมค่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไร
อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งทราบเนี่ย <laughs> ไม่ได้ได้สอนอ่าอันนี้ก็คือสิ่ง
ค่ะ
สถานที่ค่ะค่ะ
แวดล้อมรอบตัวสถานที่
วัดโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็เป็น
นี่
ก็ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
นี่
ครับ
จะเป็นเฉพาะของปฐมวัยอะค่ะอาจารย์ ถ้าเป็นประถมเขาจะเป็นแปดกลุ่มสาระ
แต่กลุ่มสาระ
แต่ของอนุบาลจะแค่สี่กลุ่มสาระ
สี่สาระ
อ๋อโอเคครับแต่ว่าเราก็เน้นในการปฏิบัติฝึกสัมผัสได้ให้เห็นของจริง
ค่ะค่ะ
เนาะโดยสัญลักษณ์รูปภาพ สมมุติวัดเนี่ยเราก็ควรมีรูปภาพก่อน ถ้ามีโอกาสค่อยไปดูข้างนอก
ค่ะ
แต่เด็กน้อยก็เห็นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดทำไงให้ฝึกฝนก็อาจจะมีโอกาสบ้าง หรือว่า
พาไป
แต่จะพาไปศึกษานอกสถานที่รอบ
อาจจะ ไป อืมใช่ใช่เพราะว่าเด็กน้อยต้องเรียนรู้จากปฏิบัติจริงเดี๋ยวนี้รวดเร็วทันใจนะหมายถึงว่า อยากรู้ปั๊บเด็กน้อยสามารถค้นหาปุ๊บเราก็ดูสื่อ
ๆค่ะ
เราอาจจะพาของจริงอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
บางทีดูในสื่อที่สัมผัสจริงมันคนละอารมณ์นะ
ค่ะ
แต่การทำปฏิบัติตัวต้องไปนั่งยังไงต่อหน้าพระอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ตัวคุณครูเนาะ
ตัวคุณครูตัวทำงาน
คุณครูเออนี่นี่ก็มีพาเช็ดหน้าของน้อยเนาะ
ของเด็ก
อนุบาลนี่รับจักคนครับห้องนี้
ห้องนี้
สามสิบค่ะ
สามสิบครับ
สามสิบ
ความจุครับ
สามสิบความจุแต่ว่า
สามสิบ
ตอนนี้ทยอยรับสมัครได้หลายไปยังครับ
ตอนนี้อนุบาลเท่าไหร่สิบ
สิบสิบสี่
สิบสี่
สี่
คน
ตอนนี้สิบสี่คนยังรับได้อีกกี่จักคน
คน
อีกสิบหกค่ะ
ยี่สิบหกคน
ตอนนี้ได้สิบสี่คนแล้วนะครับ เหลืออีกสิบหกคนสนใจก็มานะครับจำเป็นต้องเฉพาะคนโนนสูงไหม
ครับ
ไม่ค่ะที่ไหนก็ได้
ทั่วไป
รับหมดค่ะอาจารย์
ทั่วโลก
ปีไม้ก็ได้แถวๆ
ค่ะ
ครับ
มาถึงเนาะ
ค่ะ
แต่รถปีไม้ก็วิ่งนะแต่ก่อน
บ้านบิงก็มาค่ะบิง
บันบิงดอนชมพูก็มา
ตะบิงดอนชมพ
มันบิงดอนชมูพู
ตะโนด
ตะโนดอย่างเงี้ย
ถนนก็มา
ตาทองหลางถ้าโซนนู่นก็จะเป็นออกมาตั้งแต่สะพาน
ด่านทองหลาง พน
ที่ที่
อะไรมา
ไทยค่ะ
ที่ที่ผ่านมาที่เขาสมัครเขารู้ได้ไง หรือเขาผ่านมาสิก็เขาโนนสูง
ก็ ติดตาม Facebook ด้วยค่ะ
เฟซบุ๊ก
อ๋อเป็นเฟซบุ๊ก
Facebook ด้วย
ของ
ชื่อว่าอะไรโรงเรียนศรีบัณฑิต
แล้วก็ ศรีบัณฑิต
ศรีบัณฑิต
วิทยา
วิทยากับ Facebook ส่วนตัวก็คือสอนภาษาบ้านครูตอง
วิทยาครับ
สอนภาษาบรรทุตองอ๋อ
ค่ะค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ส่วนมากก็คือบอกต่อกันอย่างเงี้ยค่ะที่เคยมาเรียน
ต่อมาเรื่อย
ที่เคยมาเรียนพิเศษ
พิเศษที่นี่
เพราะว่าเรียนพิเศษเรามาห้าปีแล้วมันก็เลยเหมือนมีฐาน
ๆอ๋อ อ๋อ มีฐานเล็กน้อย
ฐานของฐานเล็กน้อยฐานผู้ปกครองเขาเชื่อมา
ก็เชื่อมั่นก็ตามมาเรื่อยๆ อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะมีปัญหา
ทีนี้ด้านข้างก็จะเป็นให้อาจจะให้เด็กน้อยได้วิ่งเล่นเล่นอะไร
อ่า อ๋อ อันอันนี้พอพอผสมใช่ไหม
ครับของเตรียมอนุบาลนะครับอ่าเชิญเชิญ
โอเคครับ ดูถัดไปครับ.